โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ถ้าพี่เป็นเพื่อนก็ไม่จำเป็นต้องสู้นี่
เอาก็พี่อยากสนิทบ้างอ่ะ อยากสนิทมากๆบ้างอ่ะ
อยากสนิทกับพี่บุ๊กลิงมากกว่าคนนั้นแบบนั้นเหรอ
ใช่ ไม่ได้เหรอ
ไม่น่าได้เพราะว่าเขามาก่อน
เอาแล้วไม่มีสิทธิ์เลยเหรอมาทีหลังไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ
มันก็มีสิทธิ์
ไม่
แต่ เขาไปด้วยกันแล้วเห็นไหม ดูดิ
เออ บ้าเขาก็ไปอยู่ตรงนู้นไงเขาไม่ได้ไปไหนไกลนี่
แต่สุดท้ายคนมาก่อนก็ ดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่
คนมาทีหลังอาจจะดีกว่าก็ได้นะ
ไม่จริงอ่ะ
เห็นเขาบ่นว่าอะไรเขารอรอแต่พี่ไม่เคยให้เขารอเลยนะ
จุนลุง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 คิดถึงลุงจังเลย
เอ้า มึงยังไม่ตายเหรอแล้วพ่อมึงรู้ปะเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้ เฮ้ยอ้าว
ป๊ารู้แล้วป๊าเจอหนูแล้วลุงเมื่อวานวันเกิดหนูเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้ววันเกิดหนูลุงให้ของขวัญนาง
โอ้โห
ของขวัญ
เอาจริงๆนะ เอาของขวัญไว้เจอหน้าได้ไหมในนี้ไม่มีเลยไม่เหลือเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้ของขวัญไว้เจอหน้าได้ไหมเอา
ดู เดี๋ยวพี่
อันนี้ไม่เหลือเลยเว้ย
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เขาตังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจโน่
แล้วลุงจะไปไหนเนี่ย
ทำไมตรงเนี้ย
พี่ มาทำอะไรตรงนี้นั่นดิ
ไม่แวะมาหาหลานไงช่วงนี้
พี่มาทำอะไรตรงนี้
แวะมาหานานอะไรอยู่นี่
ทำอะไรอะ
มันมีนานด้วยเหรอที่นี่
ฝันดีนะ
หลาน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 
ฮะ
แวะมาหาหลานหลาน มึงหูเป็นอะไรเนี่ย
แวะมาหาหมูเหรอ
ใช่แต่ตะกี้เห็นยืนคุยอยู่กับสองคนนี้คืออะไร เป็นแฟนเหรอ
ลุงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนหนูไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนด้วยเพื่อนของพี่ปุกลิงนู่น
ใช่เหรอสวัสดีครับ
คิดถึงลุงจังเลยตอดลุงหน่อยตอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นแฟนหลานผมหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คือได้โปรดได้โปรดครับคือช่วยเอามันไปทีครับ
ฮะ
จีบได้เลยครับจีบได้จีบ
มาตอนนี้หนูโสดโสดแบบ
มีแฟนแล้วเหรอพี่เขาตัง
จี
โสดมากโสดแบบ
จีบจีบ
จีบได้จีบเลยครับจีบ
จีบไม่ได้ครับจีบไม่ได้มาครับ
โสดแบบว่าโสดเหรอ
เออถ้าจีบมันจะไม่เหมาะ
โสดแบบโสดเลยลุงโสดแบบโสด
ไม่เหมาะเท่าไหร่
ไม่เหมาะเหรอครับทำไมถึงไม่เหมาะครับเนี่ย
มาก
ใช่ครับมันจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับถ้าจีบ
คือ
ลุงหาหนูแม่คนหนึ่งดี
หลานผมน่ารักนะ
อ๋อ
หลานผมน่ารักนะแล้วโง่ด้วยไม่ใช่หรอ
มัน ครับ
คนนี้ใครเนี่ย
รวยไหมครับ
สวัสดีครับ
ดีครับโสดเปล่า
โอ้โห อันนี้ไม่แน่ใจครับ
เป็นน้องพี่เข้าตัง
อ๋อ
โสดครับโสด
ฮะ
ต้องเจาะเซฟเจาะบัญชีมันดูอะ
อ๋อไม่มันจะไม่เหมาะนี่ครับถ้าไปคุยกับ
เป็นน้องใครนะ
นี่ไง
หลาน นาศิลา
จริงปะเนี่ย
ใช่
ชื่ออะไร
มันจะไม่
เจโน่ครับ
เหมาะครับ
อาดุ
ไม่เกี่ยวหรอกครับเราต้องแยก part เอา
อายุ5 ขวบ
อ๋อแต่เขาเป็นเพื่อนกันนะครับ
โอ้เด็กกว่าเดตั้ง10
ฮะ
ขวบน่ะ
ใช่
สองคนนั้นเหรอ
โอ
อะอะไรนะครับ
สองคนนี้เขาคุยกันอยู่เหรอ
้เด็กไป
เปล่าครับเปล่าไหมครับ
อ่ะ
ไอเกลเองเคลียร์ดิ ลุงเองจะให้จีบเนี่ย
ฮะ จีบใคร
จีบเองเนี่ย
ไม่เอาลุง ไม่เอา
ไม่ กูก็ไม่เอามึงมึงไม่เอากูอะไรล่ะอ่ะ
ไม่ใช่เขาเป็นโถพี่ปุกลิง
กู อ่ะแล้วพุดดิ้งอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้เจอไอเจด้วยเหรอ
นั่นไงพี่ปุกลิงน่ะ
แล้วมึงถ่ายมามีไอเจด้วยเหรอหรือไอพีน่ะ
นั่นน่ะ ใช่มีเจด้วย
ไอเจไปไหนละ
น่ะพี่ปุกลิงเจไป ไหนวะ
ไปแบ็คมาร์เก็ต
เออไปมาเดียว
อ๋อแล้วปุ๊กลิงเอาปุ๊กลิงนั่นอยู่เขาอยู่กับแฟนหนูผ้าพันคอสีแดงเหมือนกันมึงมาเอาคนนี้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 เทสดี
ไอเกล ไหนบอกว่าไหนบอกว่าไม่ใช่แฟนไหนบอกเขาเป็นเพื่อนกันไง
เขาเป็นเพื่อนกันลุง
เอ้าไม่รู้ลุงจะไปรู้ได้ไงอ่ะลุงไม่ได้เจอพวกมึงตั้งนานนี่แต่คนนี้คนนี้ taste ดีคนนี้ taste ดี เอว
ลุงรู้ได้ไงอ่ะแต่เขา 5 ขวบเองอ่ะ
เอาดูดิ อะไรนะ
เขาบอก5 ขวบ
ใช่
5 ขวบพ่อแม่ไม่ปล่อยมาอย่างนี้หรอก
อายุ 5 ขวบ
อายุ5 ขวบ
เห็นไหม
5 ขวบพ่อแม่ไม่ปล่อยมาอย่างนี้หรอกตัวเท่าเองเลย
<laughs>
จริงเวล่ะเขาโกหกเอง
เออคนโดดก ไอคนโดดก
ไม่โกหก
5 ขวบแม่ไม่ปล่อยให้มาเดินหรอก
จีบได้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 จีบเลย
เกลจีบเลยเกล
จีบได้
ฮะ
ขอเบอร์หน่อย
จีบเลย
เอาเบอร์เหรอจะดีเหรอ
ใช่
ผมไม่ต้องขอเบอร์แล้วเสียเวลาไอ้เกล
39791
มึงขอเป็นแฟนเลย
เรียบร้อยได้เบอร์นะ
ครับ
ขอเป็นแฟนไปเลย
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ต้องเช็คส่วนสูงด้วยเหรอ
ฮะ
ใช่
ไอ้หนุ่มตอบไปเลยตัวเท่ามึงอะ
แรงเกิน
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง3 เมตรครับ
ผิวขาวหรือผิวดำผิวแทนครับ
โอ้โหสงสัยแม่งตาเป็นต้อว่ะ
ฮะ อันนี้คือสัมภาษณ์หรือเปล่า
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ถามไง
พูดไปพูดไป
ไอ้หนุ่มไอ้นี่ไอ้หลาน พี่มันตาเป็นต้อปล่อยมันไป
เปล่า ฮะ
เขามันเป็นโรคของคนแก่นะครับ
เออ
ตาสีไหมครับ
ถอดแว่น เกลถอดแว่นเกลถอดแว่น
ครับ
ตาตีเมา
ตา
จัดฟันไหมครับ
สองชั้น ตัดฟัน
วี ผ่าน จัดฟันผ่าน
อะไรเหรอแค่นี้เหรอ
แค่ดัดฟันก็ผ่านแล้วเหรอ
ไม่มึงถามให้ลึกสิว่าเขาแบบ ฟันสะอาดไหม
แปรงฟันไหมครับ
แปรงครับแปรงทุกวัน
แปรงทุกวันด้วย
เช้าเย็น
เช้าเย็น2 ครั้ง
ใช่
ผ่าน ตังในบัญชีมีเท่าไหร่
มี300,000เองอ่ะ
โหได้ดู
มีตังค์กินข้าว
พอได้300,000ดีเหรอ
โหเรียบร้อย
แสนเอง
งานอดิเรกทำอะไรเหรอ
ดีกว่าทางสูบเต็มบบ
ทำทรง
ลุงไปไหนไปด้วย
เดี๋ยวลุงจะไปรอเคลียร์ปัญหาก่อน
ปัญหาใครหรอ
หาสองแก๊ง
กับใครแก๊งไหนกับแดนไหน
แก๊งที่เขาตีกันอยู่ตอนเนี้ยปวดหัวปวดหัว
แดนไหนกับแดนไหนอ่ะ
ตีกันจะอาทิตย์หนึ่งแล้วไง
ใช่แก๊ง A กับแก๊ง A
ใครดีกันเหรอ
A กับ
ATC
ไม่รู้เลย
A
กับอานาชี
ไปด้วยดิรุน
ไม่มึงอยู่กับเขาสิเออนี่อันนี้แก๊งอะไรครับพ่อหนุ่ม
ไม่เอา จะดูไปกับ
ผมเหรอครับ
ใช่ครับใช่
รุน
ผมเอ็กโซครับเอ็กโซครับ
เอ็กโซแล้วอีกคนอ่ะ
ไปกับรุน
ไม่มีแกงครับเป็นประชาชน
อีกคนเป็นประชาชนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นประชาชนเหรอ
ใช่
หลานผมก็ ใกล้จะเป็นประชาชนแล้วแก๊งใกล้แตก
อ่ะ
ใช่เหรอ
หา
ถ้าเกิดว่ายังไงก็ฝากเลี้ยงดูด้วยนะคือให้กล้วยแค่ชั่วโมงละลูกพออย่าให้ทั้งหวีนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันแดกทั้งเปลือก
โอ้
ต้องค่อยๆปอกนิดนึงนะคือมันปอกกล้วยไม่เป็นมันแดกเปลือกไปด้วย
ครับผม
แล้วปัญหาคือแดกเปลือกไปไม่พอมันไม่ขายด้วยมันกลืน
โอ้
แต่เลี้ยงยากนิดนึงครับใช่ครับเลี้ยงยากนิดนึง
ทั้งเปลือกเลย โอเคครับ
ไปด้วยรุน
ไงเกล ไปไหน
ไปกับรุนไง
ไม่เอาแล้วมึงไม่อยู่กับพี่เขาก่อนเหรอ
ไม่ดูไม่เอา
มึงมีรถไหม
ไม่มีคนที่กดซับให้หนูนะ
มึงไม่มีรถ
มีอยู่ในตลาดต้องเบิด
เออเบิร์ด
รถนะลุง ไปด้วยลุง
มึง อ่างั้นมึงไปเบิกรถมา
ไปกับลุงก็ได้ครับ
อืม
มึงไปเบิกรถมา
ไปไม่ได้เนี่ย
มึงไปเบิกรถมา
ขอบคุณที่กดซับมันเบิดตรงไหนอ่ะ
ไอ้รถมึงอ่ะ
ลุงที่เบิดรถดูมันขวางอ่ะ
รถใครวะน่ะ
Let's go
แล้วช่วงนี้มึงทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรว่าง กิจกรรมก็ไม่มี
อ๋อฮะกิจกรรมแก๊งเหรอ
ไม่
ไอ้ปอยทำอะไร
เปะน้าวันนี้ครับ
ดีครับทำอะไรดิ
อ๋อหนูกำลัง ยืนคุยกับเพื่อนอยู่ฮะน้าจะไปไหนหรือเปล่า
เพื่อน
ฮัลโหล
ใช่
อ่ะแล้วสรุปเป็นไงบ้าง
ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ยไอ้เหี้ย
สรุป
อะ
ป๊าป๊า
อยู่ไหน
อ๋อ
หนูอยู่กับลุน
เออเนี่ยวิลลี่น้าเขาจะจีบพี่โซจูเนี่ย
ขับลนขับลนอะไรวะ
หนูอยู่กับ
ไม่ใช่เดี๋ยว
น้าสวัสดี
ลุน
แป๊บนึงนะสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่แป๊บนึง
ครับ
หนูอยู่กับจุนลุนศิลาครับ
วิลลี่ ที่เองบอกรอบที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือเองบอกว่าเป็นแฟนเองไม่ใช่เหรอ
อะไรน้าอยู่นี่ไม่ใช่เหรอวะน้าไปไหนแล้ววะ
ดูกับหนูเนี่ย
หนูไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนนะ
อ้าวแล้วน้าบอกว่าจะไปรออะไรคุย ADC อะไร
อันนี้เราชื่อวิลลี่เหรอพ่อหนุ่ม
นี่ไงกำลังจะไป
ใช่ครับ
อ้าว
ที่แรงเขียววะ
อะ
ใช่หรอพุดดิ้งบอกแบบนั้นหรอ
ฮัลโหล
ไม่วันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นแฟน
ไปนะมา
อ่ะเร็วดิ
โอเค
อะไรวะนะ
ครับมา
อยู่ไหนอะตอนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตอนเนี้ย
ลุงไปคุยแลนเขียวไหมลุง
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังเคลียร์เรื่องพุดดิ้งอยู่เนี่ยคือพุดดิ้งมันโกหกลุง
นะหนูไม่ได้โกหก
ลุงเคลียร์เรื่องอะไรดูเนี่ย
ฮัลโหลยังไงเนี่ย
เดี๋ยวลุงไปมา
ได้ยินปะนี่
หนูได้ยิน
ได้ยินปะเนี่ย
คนที่เขาไม่เอาหนู
หนูได้ยิน
โอ้
คนนี้คือคนที่ไม่เอาเอง
มีไหมเนี่ยหู
ใช่
มาฟังหนูไม่รู้เรื่องหรอหนูได้ยินเนี่ย
ก็ฟังกูไม่รู้เรื่องเหรอไอ้เกล
เราไม่เอาเขาเหรอวิลลี่
หนู ฟังรู้เรื่องหนูบอกป้าแล้วว่า
อะไรพุดดิ้งไปพูดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวรุนไปรุนเคลียร์ธุระตรงนี้ด
วันนี้ไม่ได้พูดอะไรไปนะไปูเราไปทำธุระกันดีกว่าหนู
ดูเดียดูเดียดูเดีย
ไม่ใช่
ว่า
เฮียอะไรดูเดีย
อันนี้คือเราไม่เอาเขาเหรอ
ป้าไม่เด้าใจ
อ่ะ ไม่ใช่ครับนะ
อ่ะ
กูไม่เด้าหรอกไอ้เฮีย
ไม่ใช่
อันนี้อ่ะ
เด้าทำไม
ดิ้งไม่ดีตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ดีคร
หนูบอกม้าไปัแล้วเนี่ย
บ
อะไร
เราไม่ชอบเหรอแบบ
หนูบอกไปหมดแล้วรอรุนแป๊บนึง
แต่ดุงดโดดดอเดียบุงดาบเดียบีเดียอะไรก็ไม่รู้ว่า
เอียงคอนิดนึง นั่งเหมือนนางเงือกไม่ชอบเหรอ
ไม่ใช่รอรุนแป๊บนึง
เอียงคอ
ใช่ใช่
บดอดุงแดบดึงดึงคืออะไรอ่ะ
ก็รอรุนแป๊บนึงไงป้า รุนกำลังเคลียร์เรื่องนี้เดี๋ยวรุนไปหา
อันนี้เราไม่ชอบเหรอ
เอียงคอไงอะครับ
อันนี้อยู่ไหน
อืมเอียงคอยังไงเหรอไอย
ตรงนี้ดูแลนขาว
อยากจะบอกมากนะ P R E Y A
แรงข่าวคือตรงไหน
แลน ขาว
H A
คือตรงที่มันเบิกรถได้
อ๋อ
น่าจะเป็นเพื่อนกันแหละใช่ปะเองว่าไง
ตรงร้านหมุนหอยอะมา
อาจจะอาจจะ
น่าแต่ว่าผมว่าน่าจะนะแต่น่าจะเป็นเพื่อนที่แบบ
แต่ว่าไอ้นี่
สนิทแล้วอะ
มันจริงๆนะ
มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกบิด
ว่ามันไอ้นี่
ล้ามุมหอย
พี่อาจจะสนิทไม่เท่าถูกไหม
ถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกบิด
แต่มันก็ยังมีโอกาสไงพี่
บิดอะไร
ใช่หรอ
เขาอยู่ในระหว่างเลื่อนระดับ ถ้าเรา
อ้าวสรุปมัน
บิดอะไรหนูยังไม่บิดอะไรเลย
แทรกได้อะ
เราแทรกได้ด้วยเหรอ
อัดเป็น10 นัดแหละ
ตอนที่
เราก็ต้องทำให้สนิทกว่าไง
พอมันบอกพูดชื่อเองปุ๊บนะ
เราต้องแซงเหรอ
เองรู้จัก
ใช่เราต้องทำคะแนน
คุยกับใครอยู่
มึงไง
มันบิด
หรือว่ามันแซง
เป็นโปเต้เลย
คุยไม่รู้เรื่องละ
ก็ต้องลองดูพี่ น่าจะ
ใช่
ต้องความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ
เคี้ยวเคี้ยวโปเต้ว่าแต่เองลองเคี้ยวมันหรือยัง
ไม่ต่ำกว่านะ ไม่ต่ำกว่า
เกล ว่าข้าแซงได้ปะ
ป้าป้า นี่ไงลุงอยู่นี่นี่ป้า
ไอเกียร์มึงช่วยดิ้งหน่อยดิ
พี่แก้ววันนี้ครับ
ครับนะว่าไงครับ
ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะไอ้ดิ้งอะมันบอกว่าคนชื่อวิลลี่เอแซเป็นแฟนมันใช่ป่ะไอ้พ่อหนุ่มอยู่เอแซใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
อ่ะคนนี้แหละใช่
นะผมขอแป๊บหนึ่งแก๊ปมา
อ่ะ ไอสัตว์เออ
ไอเกลเนี่ยบอกเป็นเพื่อนกันไง
แต่จริงๆนะเขาบอกว่าเป็นแฟนจริงครับ
เขา เป็นเพื่อน
แล้วเราเคยไอ้นี่หรือยัง
แล้วนะบอกเป็นแฟนนะไม่โกหกอยู่แล้ว
เราไม่ชอบเขาหรอวิลลี่ เราไม่ชอบเขาหรอ
นะจะโกหกจริงเหรอ
รู้สึกดีแบบ อ่ะโอเคอ่ะ อาจจะเป็นเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนมันก็ไม่ได้มี limit นี่ใช่ปะล่ะว่าเป็นเพื่อนแบบไหน
เข้าตัง เองชื่ออะไรเนี่ย
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นตระกูลพอพานผอพึ่งอยู่ดีเพื่อนผัวเป็น เอออะไรโอ้เยอะแยะไปหมดจริงไหมล่ะ ไปได้หมด แต่เองอะสนใจจะทอยเต่าออกมาหน้าไหน
อ๋อ
ไม่ชอบเขาเหรอ ลองหันไปมองหน้าเขาสิ พ่อหนุ่มวิลลี่แล้วเองมองเข้าไปในปากเขาสิ เองจะเห็นเลยว่าเขาพร้อมที่จะกินเอง นี่เขายิ้มให้เองด้วย ไม่มีเพื่อนกันที่ไหนหรอกเขามายืนใกล้ๆชิดกันขนาดนี้ใช่ไหมไอเกล
ถูก ใส่ผ้าพันโทก็เหมือนกัน
ถูก เอางี้ดีกว่า พี่ว่านะคนเนี้ยเขาชอบเอง คนเนี้ยเขาชอบเอง ไอ้พูดตรงๆลึกกว่านี้เลยนะพี่ดูลึกๆจากสายตาแล้วอะเขาอยากได้เองเป็นผัวชัวร์100%ไม่ผิด
ฮัลโหลนะผมมาแล้ว
เกียร์มึงเนี่ยมึงช่วยดิ้งหน่อย
ช่วยไง
คือดิ้งมันอะอาทิตย์ที่แล้วอะมันบอกว่าวิลลี่เอแซเป็นแฟนมัน
อ่ะ
แต่ว่าพอมาวันเนี้ยกูมาเจอมันใช่ไหมกูถามอะ บอกว่าเป็นเพื่อน
อ้าว ทำไมอ่ะ มันอันนี้ใครอ่ะวิลลี่เหรอ เนี่ยคนเนี้ย เองเป็นอะไรกับไอ้ดิ้งอ่ะ
เป็นเพื่อนกันครับ
อ้าวแล้วซีกันไปแล้วเนี่ยนะ หืม
ฮะสีสนิทสนิทครับสนิท
เออซีกันไปแล้วถูกไหม
ลุง
ว่าไง
คนนั้นก็
ก็สนิทอยู่ครับสนิท
เออมึงซีกันไปแล้วอ่ะแล้วมึงยังเป็นเพื่อนกันได้อีกเหรอซีกันอ่ะ
หรอ
ใช่
หืม
เหมือนวิลลี่เลย
มึงซีเบ้งกันเลยนะเว้ย
ไอเกียร์
ครับนะ
ไอเกียร์มันให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
มันบอกว่าคนนี้ก็เป็นเพื่อนซีพุดดิ้งเหมือนกัน
เอ้ามึงซีหลายคนเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้หนุ่มมึงมานี่เลยโอ้โห ไอ้ดิ้ง รับสองไหวด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่เกียร์คือเขาตังอ่ะเขาเพิ่งมาจากที่มันติแล้วเขาเป็นแก๊งใหม่ใช่ไหมแล้วเขารู้จักกับพี่ๆในแก๊ง
แก๊งอะไร
แก๊งเอ็กโซครับแล้วเขาก็มาขอใช้แลนด์เดียวกันแล้วทีเนี้ยเขาก็ชอบมาแกล้งหนู
ใจเย็นครับพี่
ใช่เขาแค่แบบมาแกล้งหนูเฉยๆแต่ว่า หนูยังไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันครับ
เบรกไว้ตรงนี้เดี๋ยวมาร้านมาแล้วไอ้กายไป
ฮะ
เออเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่รอเนี้ยแหละ
แม่งเพลงพี่กวางแม่งขึ้นมาเลย
แต่เมื่อกี้เขาบอกเป็นเพื่อนสนิทนะ แปลว่าข้าวตังคิดฝ่ายเดียวเหรอ
นะแต่ว่าหนูยังไม่ได้สนิทกันนะแบบว่า
ครับยังไม่ได้สนิทกัน
ใช่เขาแบบว่าเป็นเพื่อนๆใช่ครับจริงๆเราก็ไม่ได้อยากยืนด้วยหรอกครับไอเนี่ย
แลนเดียวกันเฉย
ข้าวตังเจ็บเลยลุง
จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากยืนหรอกครับแต่ว่า
สุดท้าย
หัวหน้าแก๊งเขาให้ไปยืนตรงไหนก็เลยต้องไปยืนก็เลยต้องมาเจอหน้าทุกวัน
พี่
จริงๆก็ไปยืนที่อื่นก็ได้นะ
โห เป็นหนูหนูอกแตกตายลุง
เพลงพี่กวางขึ้นมาเลยอ่ะทั้งที่ผิดก็ยังรักอ่ะ หากว่าดิ่งนั้นเลือกตามหัวใจก็คงเลือก
พี่ปุกลิง
แต่ถ้าเอาเหตุผลที่ถูกก็คงเลือกเธอ โอ้โห
อะไรนะเกล
ทำไมพี่ต้องทำร้ายจิตใจเท่าตันขนาดนี้
พี่ทำร้ายจิตใจเข้าตังยังไงล่ะก็พี่กับเข้าตังไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆแบบเป็นเพื่อนที่ร่วมแลนแล้วเข้าตังอ่ะชอบมาแกล้งพี่เฉยๆเว้ยอันนี้คือเรื่องจริง
ๆเด็กเขาอาจจะรู้สึกดีแต่พี่เขาบอกเดียวว่าเขาอยากเจอพี่ทุกวัน
ๆอะ
ใช่ เพื่อนที่ไหน อยากเจอพี่ทุกวันน่ะ แล้วพี่ไปพูดแบบนั้นน่ะเขาเสียใจไหมเนาะ
ก็พี่ไม่รู้ว่าเขาอยากเจอพี่ทุกวันเพราะตอนเจอหน้าเขามันด่าแต่พี่อย่างเดียวเลย
เขาปากแข็งไง
ตามหัวใจก็คงเลือกเขา
แล้วเขาจะตามพี่ไปทุกที่ทำไมอ่ะ
ถูก
ถ้าเอาเหตุ
ใช่ไหมลุง เวลาลุงชอบใครลุงก็แอบไปตามเขาไปทุกที่อ่ะแอบไปส่องเขาแอบไปดูเขาตามซอกตามมุมอะไรเงี้ย
โนกูดูตามไอจี ก็มึงบอกถ้าเกิดว่าลุงชอบใครใช่ไหมล่ะ ลุงไปดูไอจีเลยไม่ดูตามซอกไร้สาระ ดิ้ง
ครับนะ
ลองเปิดเพลงดูเขาที่เพิ่งเจอกับเธอมาก่อน เหมาะกับมึงมากเลย
ขอฟังแป๊บ
เขาที่เพิ่งเจอกับเดือนที่มาก่อน
ตั้งแต่มีเขาฉันเองรู้สึกอุ่นใจเสมอแต่ว่าวิลลี่นั้นเป็นคนที่มากอดมันเหนื่อยหัวใจ
เอาจริงๆแล้วอ่ะวิลลี่ก็ไม่น่าจะชอบหนูหรอกครับแล้วบวกกับหนูก็ไม่ได้ชอบเขาด้วย ใช่เพราะว่าที่หนูเข้าใจก็คือเขาแค่แบบว่าเหงาหรือว่าไม่มีแบบเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบมาเล่นมาแกล้งหนูที่แลนด์แล้วแบบวิ่งต่อยวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ข้าวตังเขาชอบพี่
ใช่เหรอวะเกลเราเพิ่งเจอเองนะ
โอ้ หนุ่มวิลลี่ขอคุยด้วยหน่อยดิ
พี่ก็ตัดใจจากวิลลี่ไปเลย
ฮะ
เขาทำพี่เจ็บมาหลายครั้งแล้วทำพี่รอมาทำพี่บ่นคิดถึงเขามา ตัดดอกไปเลย
แต่ว่าวิลลี่ก็มีเหตุผลของวิลลี่ไงล่ะ ใช่ไหมเกล
ก็พี่รู้นี่ว่าวิลลี่ไม่ได้ชอบพี่ แล้วพี่จะไปแคร์วิลลี่ทำไม นู่นไปเทท่าตันนู่นดูพี่คิดกับเขาไล่เขาไปอยู่แลนด์ดื่นหนู
ไม่ใช่ก็คือพุดดิ้งกับข้าวตังชอบแบบว่าแกล้งกันอยู่แล้วไงแบบ ก็ข้าวตังก็ใช้คำชอบใช้คำพูดรุนแรงใส่พุดดิ้งเหมือนกันนี่นา ถูกไหมล่ะ ไอ้ข้าวตัง เอ็งอยากเจอเราทุกวันเลยเหรอ
ฮะ
เอ็งอยากเจอเราทุกวันเลยเหรอ
ก็มันเจอกันทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่า
อ้าวก็เกลบอกว่าเอ็งอยากเจอเราทุกวัน
ก็เจอทุกวันไง ก็เรายืนแลนเดียวกันเราก็ต้องเจอ
เราบอกว่าเอ็งอยากเจอเราทุกวันเลยเหรอ
ฮะ เกลพูดมั่วหรือเปล่า
อ้าวก็เองบอกข้าว่าอยากเจอพี่บุ๊กลิงทุกวันตรงนู้นน่ะ
พูดตอนไหน
ครับนะ
เกล ลุงมีข้อมูล สำคัญจะบอกเว้ยเดี๋ยววันนี้
อะไรอ่ะ
อย่าไปบ่อยดิ้งนะอย่าไปบ่อยดิ้ง
ฮะโอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูอะไรอ่ะ
คือ วิลลี่ก็ นี่เว้ยใจ เพียงแต่ว่าตอนนี้วิลลี่ยังไม่ค่อยมีเวลา
ก็เขาเอาเวลาไปหาคนอื่นในลุง
ไม่ใช่วิลลี่เขาบอกเขาติดงานติดนู่นติดนี่
นั่นแหละผู้ชายที่ไหนเขาเป็นอย่างนี้ถ้าเขารักผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆอ่ะ
ชายที่ มีงานทำ
แต่ไม่จริงเราให้มีงานทำก็ต้องมีเวลาให้เราแม้แต่วันหนึ่งอ่ะเราอยากเจอเขาทุกวันวันหนึ่งมาหาเราสัก5 นาทีก็ยังได้แต่พี่วินนี่ไม่เคยทำ พี่ปุ๊กลิงไปหาพี่วิลลี่ถึงต่างประเทศพี่วิลลี่ก็ไม่คุยด้วย
โอ้
ใช่ เห็นไหมใครๆก็พูดได้ว่ารู้สึกดีเขาจะกักพี่ปุ๊กลิงไว้ทำไมอ่ะ
เขาอาจจะไม่ได้กักก็ได้นะเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
หนูไม่รู้แต่ให้เวลาไหนเวลาพี่ปุ๊กลิงไปจากเขาแล้วเหรอถึงจะบอด
คนส่วนมากมันก็รอเวลานั้นแหละ ของที่มีอยู่ไม่รู้ค่าหรอกจริงปะล่ะ
ก็ครั้งก่อนนะพี่ปุ๊กลิงบอกแล้วว่าจะไปจะไปสุดท้ายเขาดับมาพี่ปุ๊กลิงดับมาหาเขาดีหลายรอบนะ
มันก็เหมือนกับอะไรรู้ป่ะ ก็เหมือนกับน้องลุงคนหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นแบบประมาณว่าทรงแบบชอบกินอะไรก็สั่งมาเผื่อแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วสุดท้ายมันก็เสียก็เลยมันรู้สึกเสียดายทีหลังอะไรประมาณเนี้ย น้องลุงคนหนึ่งอ่ะน้องลุงคนหนึ่ง
ไม่ใส่ใจอ่ะ
ใช่ใช่ชื่อ
ไปเลยครับ
อยากรู้ชื่อไหมล่ะ
ตามไปเลยหนูขับตาม
ชื่ออะไรอ่ะ
เอา ชื่อจอน้องเขาชื่อจอน้องเขาชื่อจอหรือเปล่า ใช่ใช่คือชอบเผื่อไงเผื่อ พูดง่ายๆเลยคือแม่งตะกาแหละ ก็ลืมโอ้ยเอา เห็นปะล่ะ คนเรามันจะเสียดายก็ต่อเมื่อ
อันนั้นมันของกินไงมันเทียบกับ
เอาแล้วเองรู้อ๋อก็จริงก็จริงก็จริง
ของกินซื้อใหม่ได้
เราไปคุยกันเถอะ ถูก